จะเป็นงานทำความสะอาดหรืองานอะไรก็แล้วแต่งานใช้แรงงานที่บางคนก็อาจจะเบ้ปากว่าใช้แรงงานเราก็อยากจะบอกใช้แรงงานแล้วยังไงคะ
Marina Abraham Rassam.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่
Viele Gemeindemitglieder hätten Verwandte und Freunde,
ช่องปุ๊ก กี้ สาวไทยสะใภ้ชนบท
sei es in Israel oder in der Ukraine,
เยอรมันนะคะ
in die sie in Sorge waren.
สำหรับ ตรงนี้นะคะก็คือบ้านคุณป้าเนาะบ้านที่แกก็ชอบ
Nach Angaben des Naturschutzbundes NABU
เรียกว่าอะไรนะสีทองหรืออะไร แบบนี้นะคะวันนี้เราก็
wurden in diesem Jahr 2250 Brutschafe gezählt.
เรียกว่า
Das sind
มาให้ของขวัญแก
um 13% mehr als im Jahr 2023.
ล่วงหน้านั่นเองเพราะว่าเรา
Besonders Weihnachten hatten die Störche im Allgäu in der Steiermark
มาทำที่ นี่เดือนละแค่ครั้งเดียวนะคุณป้าเขาก็จะ ชอบสีทองนะ
1957 hatte sich Baden-Württemberg
<coughs> วันนี้เราก็เลยเนี่ยถักโครเชต์สีทองเป็นรูป
15 Brutschafe gemeldet. Durch Schutzmaßnahmen wächst die Weißstorchpopulation nun seit Jahren.
ดาว แบบนี้นะคะมา เป็นของขวัญให้คุณป้าเนาะเพราะว่าถ้าเราจะเจอกันอีกทีหนึ่งก็น่าจะเป็นช่วง ปีใหม่เลยนะคะวันนี้ ก็เลยนำ <coughs> ของขวัญมาให้แกที่บ้านเนาะ แล้วเขาก็จะมีเรียกว่าอะไรนะ เขาก็จะให้ของขวัญเราล่วงหน้าอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่อยากจะบอกว่าคนที่นี่เขาจะ ให้ความสำคัญกับวันคริสต์มาสเยอะมากๆนะคะคุณป้าก็จะมี <coughs> ของแบบนี้ให้เรานะอันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ถ้าเกิดว่าเราเรียกว่าอะไรนะ มาทำงานแล้วมาเจอคนที่ใจดีด้วยอันนี้ก็เรียกว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่มันจะมีความสุขแล้วก็การทำงานของเราก็จะเรียกว่าทำงานอย่าง มีความสุขแล้วก็ได้สตังค์ด้วยนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นงานทำความสะอาดหรืองานอะไรก็แล้วแต่งานใช้แรงงานที่บางคนก็อาจจะ เบ้ปากว่าใช้แรงงานเราก็อยากจะบอกใช้แรงงานแล้วยังไงคะ เราไม่ได้ไปขอเขาฟรีๆเนาะเราก็ต้องเรียกว่าทำงานแลกเปลี่ยนอันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ ถ้าใครที่แบบว่า คิดว่างานทำความสะอาดหรือการใช้แรงงานเป็นงานที่แบบ ดูไม่ดีอันนั้นก็เป็นเรื่องของคุณนะแต่เราคิดว่างานทุกอย่างเนาะมันเป็นงานที่สุจริตนะคะแล้วเราก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่เราควรจะทำงานเพื่อแลกกับ เงินนะไม่ว่าเราจะเป็นเมีย ชาวต่างชาติหรือเมียอะไรก็แล้วแต่นะถ้าคุณทำงานคุณจะมีเงินใช้อย่างแน่นอนไม่จำเป็นจะต้องเป็น เมียชาวต่างชาตินะอยู่เมืองไทยหรืออยู่ประเทศเราเขมรเราก็จะสามารถมีเงินใช้ได้อย่างแน่นอนอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่เราอยากจะ มาหนุนใจแล้วก็มาแชร์แล้วก็มาเรียกว่าอะไรนะให้ข้อคิดเนาะบางคนอาจจะ <laughs> คิดอีกอย่างบางคนก็คิดอีกแบบหนึ่งอันนี้เราก็แล้วแต่ว่าคุณจะคิดอย่างไรนะเราก็เป็นหนึ่งกำลังใจสำหรับผู้หญิงไทยที่มาใช้ชีวิตที่นี่เนาะไม่ว่า งานอะไรเราก็ทำกันได้อันนี้เรียกว่าเป็นความอดทนของคนไทยที่เรียกว่าคนไทยเป็นคนที่ขยันที่สุดเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับตัวเราเองให้เยอะๆนะคะ ไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ เราก็ต้องทำงานเนาะ ให้มันมีความสุขแล้วก็ได้เงินนั่นเองนะคะ ก็วันนี้ก็เรียกว่ามาพูดเกี่ยวกับใกล้เทศกาลแล้วก็การทำงานบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งใกล้ช่วงเทศกาลคริสต์มาสเราก็จะพามา ชมการตกแต่งบ้านเนาะในทวีปยุโรปเนาะของแต่ละบ้านเขาก็จะ มีการประดับตกแต่ง อย่างสวยงามแบบนี้เองนะคะ ซึ่งอย่างแน่นอนเนาะวันคริสต์มาสก็ถือว่าเป็นวันสำคัญของ ศาสนาคริสต์นะคะ ซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองการประสูติของพระเยซูนั่นเองเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ใครไม่รู้หรือ อะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่น่าจะใช่เนาะซึ่งอย่างแน่นอนเขาก็จะมีการเฉลิมฉลองแบบนี้ทุกๆปีเลยนะคะ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่ ผู้คนหลายล้านคนทั่วโลกคุ้นเคยเนาะ ก็จะ เรียกว่าเป็นวันคริสต์มาสเนาะเป็นพิธีกรรม ชาวคริสต์นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นวันหยุดที่หลีกหนีจากความวุ่นวายเนาะก็เพื่อที่จะให้ผู้คนมา เรียกว่ามาพบปะสังสรรค์กันในบ้านเนาะเราก็จะมีพวก การมอบของขวัญให้กันและกันนะคะ ซึ่ง คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการทำงานแล้วก็พาชมการตกแต่งบ้านเนาะในช่วงของเทศกาลคริสต์มาส เขาตกแต่งบ้านกันอย่างไรบ้างก็เรียกว่ามาชมบรรยากาศ แล้วก็วิถีชีวิตของคนไทยในต่างแดนเนาะที่เรามาทำงานแต่ละงานเราก็มี สิ่งที่เรียกว่าอะไรนะความสุขนะคะในเทศกาลต่างๆ ก็จะมีรูปแบบต่างๆ และการจัดบ้าน สภาพแวดล้อมความเป็นอยู่นะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งบ้านที่เราอยากจะ เรียกว่าให้เห็น กันเลยทีเดียวนะว่าเรามาอยู่ที่นี่แล้วเขาจะต้อง มีการจัดประเพณีอะไรกันบ้างนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเดี๋ยวมาชมบ้านคุณป้านะว่าเขาตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะคะ สำหรับการทำงานที่นี่เนาะในช่วงเทศกาลนะคะ เราก็จะเรียกว่าเขาก็จะมีแบบ ถ้าใครทำงานเยอะเขาก็จะมีของขวัญให้เนาะเขาเรียกว่า Weihnachtsgeld ก็คือเขาจะให้เงินพิเศษในช่วงเทศกาลนะว่าแต่ว่าบ้านคุณป้านี่ไม่ได้เนาะเราก็จะได้เฉพาะ เรียกว่าของขวัญนะเล็กๆน้อยๆที่คุณป้าแกก็ซื้อให้ ทุกปีนะแล้วก็จะมีขนมช็อกโกแลตนะคะอันนี้ก็เรียกว่า น้ำใจแล้วก็ประเพณีที่นี่เนาะเขาก็จะให้เราแบบนี้ตลอดเลยนะคะในช่วงเทศกาลอันนี้ก็เป็นใครที่ทำงานบ้านเยอะๆหรือทำงานที่อื่นเนาะ เราก็ได้เงินที่เราทำด้วยแล้วก็ได้เงินพิเศษนั่นเองก็ถ้าเป็นทำงานบริษัท ก็จะเรียกว่าได้โบนัส แต่อันนี้เราทำงานแบบนี้เนาะเราก็จะได้เล็กๆน้อยๆนะบางคนก็ได้ 400-500 ออยเลยนะคะแต่ว่าของเราทำแค่1บ้านแล้วก็รับจ็อบเล็กๆน้อยๆนะคะก็ไม่ได้เยอะแต่ว่าเราก็ได้ความสุขนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ บางทีเงินก็จะไม่สามารถจะทำให้เรามีความสุขได้เนาะแต่ถ้าเราคิดดี หรืออะไรแบบนี้ก็จะทำให้เรามีความสุขมากกว่านั่นเองนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่ อยากให้ได้รับชมแล้วก็มาแบ่งปันนะคะการทำงานทุกอย่างถือว่าเป็นงานที่มีเกียรติ แล้วก็ ขอให้ทุกๆคนนะจงมีความสุขในทุกๆวันนั่นเองนะคะ ชมบรรยากาศกันต่อนะคะบ้านแกน่ารักมากๆเลยเนาะ ชมในช่องของเรานะก็อย่างแน่นอนนะเราก็มีการทำงานในต่างแดนพาเที่ยวพาถักหรือกิจกรรมต่างๆแชร์ประสบการณ์ของผู้หญิงไทยเนาะการที่จะมาใช้ชีวิตที่นี่มีข้อควรที่จะระวังอะไรบ้างเนาะมีประโยชน์และมีสาระอย่างแน่นอนนะใครที่จะมา ใช้ชีวิตที่นี่นะคะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเราก็จะมีเรียกว่าคลิปออกอากาศทุกๆวันเนาะแล้วก็จะตามไปด้วยคลิปใครที่ชอบฟังเพลงหรือชอบธรรมชาติหรือชอบอะไรก็แล้วแต่นะเราก็จะมี คลิปที่ต่อจาก ในช่องของเรานะก็เป็นคลิปที่กี้ก็อยากจะส่งความสุขให้ทุกๆคนนะใครชอบแบบไหนก็เลือกได้ตามใจชอบนะคิดว่า จะมีประโยชน์อย่างแน่นอนนะช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันทุกๆท่านด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ Tschüss.